เป็นบริเวณที่ มีประชาชนมาบูชาสักการะ เป็น คันธกุฏิของพระเจ้า
เขาเก็บ
เขาก็มีความเชื่อว่าเป็นพระธาตุนะแต่ว่าเราก็ เป็นเขาก็ว่ามีพระธาตุนะ เขาว่านะ <laughs> จะเป็นพวก หินใสๆหรือว่าเป็นอะไรเขาก็ว่าไป ปีนี้เขาก็ทำดีนะเขาทำโล่งๆเลย
ใช่ <chuckles> เขาออก
ก็มีตำรวจ มาคุมอยู่
มันมีนั่นอยู่
นั่นแหละเขาก็ว่านะเขาก็ว่าพระธาตุเขาก็เก็บมา
น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวคณะ
ส่วนมากก็พวก
รองเท้าไว้นี่นะ
ทิเบตอะไรคนไทยก็ เยอะนะ แต่ก่อนไม่มีตำรวจมาคุมไง
เสร็จแล้วอาจารย์ทั้งสองมายืนตรงนี้
อันนี้ก็มีตำรวจมาเจ้าหน้าที่มา
พอเปิดทางไว้ให้คนเดิน
คุมมาดูแล
เดี๋ยวเราถอดรองเท้ารวมกันไว้นะถอดรองเท้ารวมกันไว้
อุ้ยนี่มันเป็น อาจารย์ดูสินะ ใช้ใส่นี่
นั่นแหละ
ไม้เท้าของเรารวมกันไว้ตรงนี้วางรวมไม้เท้าไว้
แต่ว่ามัน
เราทำโล่งๆทำโล่งๆก็ดี
ตรงนี้ก็ได้แล้ว ฝั่งนี้เอาไม้เท้ามาวางรวมกับหลวงพ่อไว้ ไม่ต้องกลัวหลงกันหรอกหยิบอันไหนก็ได้ยอมเจ้าของไม้เท้าเขาจะจำของเขาได้เอง โยมมาทั้งนี้ เอาไม้เท้าวางไว้ วางรวมกันไว้
ชนก็มาบูชาสักการะมูลคันธกุฏิของพระเจ้า
มือเราจะได้ไหว้พระได้ ต้องเคลียร์มือให้โล่ง